สวัสดีครับผมพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ช่องรายการคนกับป่าวสันดาวเทียมครับมาพบพ่อพี่น้องคือเก่าคือหลังครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในสวนป่าดงนาท่ามนะครับ อยู่ในโซนของ สวนไผ่ผสมผสานกับ ปลูกไม้ป่าไว้นะครับเมื่อ4 ปีที่แล้วครับผม พาพี่น้องมาอัปเดต หรือว่ามาเบิ่ง ความเป็นไปเป็นมาระหว่าง4 ปีที่ผ่านมากับ ในปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสวนไผ่ที่ ปลูกไว้สวนน้อยๆนะครับ10-20 ก้อนะครับแต่ว่าไม่มีต้นไม้ผสมผสานอยู่นำ มาเบิ่งว่าเป็นอยู่จังไดนะครับที่พาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับเด้อ อาจสิสั้นๆในเด้อกล้องมื้อนี้ <laughs> มือบ่นิ่งครับพี่น้อง ข้างหลังผมเป็นสวนไผ่นะครับนี่เป็นไผ่เป็นป่าไผ่ ครับเป็นป่าไผ่กิมซุ่งนะครับกิมซุ่งแล้วก็ที่ข้างหลังตัวนี้นี่คือตัวนี้นี่เป็นไผ่สร้างมนนะครับที่ปลูกไว้ เมื่อ2 ปีนะครับ2 ปี มาปลูกที่หลังนะครับก็งัว ควายมาเฮ็ดแหน่ยังแหน่ก็เริ่มใหญ่ซ่านะครับเนาะ ก็หลายต้นนะครับที่เป็น ไผ่สร้างมนนะครับในเขตในบริเวณนี้เป็นขอบสระนะครับผม ที่พาพี่น้องย่างเบิ่ง สวนไผ่แล้วก็ต้นไม้นะครับที่มันอยู่นำกันนะครับเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงครับผม นี่ครับเป็นบริเวณเป็นสวนไผ่นะครับผมสวนไผ่ แล้วก็เป็นการ ที่ว่าปลูกไผ่กับ ต้นไม้ ไม้ป่าไว้นำกันนะครับผม บางต้นก็ได้ลมหายใต้จากไปแล้ว <laughs> ว้าวคักเนาะลมหายใต้จาก นี่ครับคือต้น นี้จำบ่ผิดเนี่ยคือสิเป็นต้น อันไหนเนาะต้นประดูนะครับประดู ปวกกินนะครับเกิดจากหากเน่าแล้วก็ปวกกิน เป็นสวนไผ่น้อยๆครับ10-20 ก้อคือว่าครับที่เคยลงคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆว่ามาเก็บไผ่ มาตัดหน่อไผ่ไปขายเพื่อ ขายเอาเงินว่าง่ายเนาะขายเงินแล้วก็ เพื่อไปกินไปบริโภคนะครับ พาพี่น้องย่างมึงเด้อในสวนไผ่สวนนี้ ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดครับผม หลายชนิดหลายอย่างนำผสมผสานกันต้นแน่กันใหญ่ต้นแน่กันน้อย ไปตามเรื่องราวของมันนะครับเพราะปลูกพร้อมกันนะครับมือเดียวกัน เมื่อ4 ปีที่แล้ว ต้นไม้กันน้อยๆนะครับบ่ใหญ่ ต้นนี้ปลูกเสริมนะครับพวกนี้ ต้นนี้เป็นต้นอหย่างน้อนี่เนาะจำบ่ได้ <laughs> อยู่แถวนี้แหละจำบ่ได้นะครับผม ต้นไม้ที่ใหญ่แข่งขันกันกับไผ่กิมซุ่งก็มีต้นประดูนะครับประดูแล้วก็กระถินนรงค์หลายๆต้นนะครับที่อยู่แปะ ติดกันเลยนะครับติดกันเลยนี่คือต้นที่บ่ใหญ่คือมะฮอกกานี ตะเคียน ต้นที่ใหญ่ก็มีพะยุงนะครับพะยุงแล้วก็ อะไรอย่างล่ะ ถินนรงค์ประดูนะครับนี่คือต้นประดูติดกับตอกอไผ่นะครับปลูกพร้อมกันครับปลูกมือเดียวกัน ไผ่ก็ได้กินหนอพยุงประดูก็งามนี่ครับ4 ปีก็บ่ถือว่าบ่น่าเกลียดนะครับ สำหรับความคิดของผมนะครับถือว่าบ่น่าเกลียด4 ปีผ่าน แต่ก็ยังดูดีนะครับสองต้นนี่ปลูกติดกันเลยนะครับกับกอไผ่ ในอนาคตผมก็ต้องสางกอไผ่นี่ออกแน่นะครับเพื่อจะให้มันคุ้มใบของ ต้นประดู่นะครับ หลายๆต้นที่อยู่ในบริเวณนี้ ครับครับพอได้กินนะครับหน่อไผ่แต่ตอนนี้ช่วงเดือนก่อนนะครับเดือนผ่านมานี่ฝนมาแห้งน้ำท่วมครับ น้ำท่วมป่าไผ่ ก็บ่เป็นหยังครับทุกปีก็ท่วมมาทุกปีนะครับเพราะน้ำมันหลากแห้ง ท่วมป่าไผ่เพราะน้ำเป็นฝั่งห้วยครับห้วยอยู่ฝั่งพุ่นลงไปห้วย เป็นน้ำไหลผ่านสวนไผ่นะครับเนาะ ก็เสียดายนะครับเสียดายอยู่มันชาหลางเอา สารอาหารถ้าเฮาไปนำแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับสร้างใหม่ สวนไผ่นี่ก็ พอได้เก็บได้กินอยู่ ต้นไม้ก็พอใหญ่ แต่ที่ผมมีแนวคิดว่าผมสิมาสางกอไผ่นะครับสางกอไผ่เพื่อให้ ต้นไม้มันขึ้นได้แน่นะครับ เพราะว่าต้นไม้มันก็จะเดินไปตลอดนะครับความใหญ่โตมันเดินไปเรื่อยๆนี่กฐินณรงค์แล้วครับก็สิมาสางออกไปเฮ็ดถ่าน ก็พอได้นะครับ ต้นที่ใหญ่อีกต้นหนึ่งก็คือต้น โอนยางนานะครับพอสู่ไผ่บ่ได้นะครับแต่ก็พอไปเรื่อยๆบ่ตายนะครับบ่ตาย นี่คืออหย่างล่ะ ขาโมงติดกอไผ่เลยครับ ก็สิพยายามสางไผ่ออกเอาไว้แต่ลำใหญ่ๆไว้กินหนอมันนะครับเผื่อหนอมันใหญ่ขึ้น ให้มันอย่าให้มันคุ้มแห้งนะครับ อีกต้นหนึ่งก็คือนี่คือต้น อีซึก นะครับหรือว่าต้นอีทอนนะครับอีทอนบ้านเฮาเอิ้นอีทอนนะครับ มีสายเขียวหัวใจกันดีนะครับผม ปลูกติดก็ไผ่คือกันครับ ก็พอได้อยู่นะครับแต่เกิดว่าเราตัดไผ่ถิ่มเบิด อย่าให้ใบมันคุ้มนะครับอย่าให้ใบมันคุ้มข้างบน ผมว่าไม่อาจจะมีโอกาสขึ้นได้นะครับขึ้นได้เป็นไปได้ตอนนี้ยางหน้าก็ สูงเป็นเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ2 เมตรกว่าเนาะบ่แม่นเกือบ2 เมตร ก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็บ่ตายแต่ก็บ่ใหญ่นะครับ4 ปีผ่านไป มีต้นใหญ่ก็มีต้นน้อยก็มีนะครับเนาะ แล้วแต่พอกอไผ่มันคุ้มแห้ง อันนี้คือต้นบักหาด4 ปีคือกัน ปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวมันก็ เจริญเติบโตของมันเองนะครับเมื่อเราสางไผ่ออก สางกอไผ่ออกมันน่ะสิใหญ่นะครับผม ครับนี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่ อันนี้เครือข่ายของวสันต์ดาวเทียมนะครับ นี่คือไม้กฐินณรงค์เดี๋ยวผมต้องมาสางกิ่งครับ ปีนี้มาสางกิ่งออก ไปเผาถ่านนะครับพอเริ่มเฮ็ดเตาถ่าน ฝั่งนั้นก็เป็นสระนะครับเป็นสระที่ขุดขึ้น ขุดมาแล้วก็เอาดินขึ้นมาถมหม่องนี้แหละครับแต่ก่อนหม่องนี้เป็นบุง บุงหรือเอิ้นว่าหนองนะครับเป็นหนองผมถม แต่ก่อนหนองนี่โอ้เฮ็ดนาบ่ได้ครับปิ้งหลาย ถมไว้นะครับถมไว้เพื่อให้มันเป็น ปลูกไผ่ได้ทีนี้ก็เลยเป็นขอบสระนะครับนี่ สระกับมันไหลกลัวนะครับเก็บน้ำไหลดีอยู่นะครับแต่ว่ามันปีก้ายแห้งแล้งแห้งจนป่าใต้หมดนะครับ น้ำบาดาลกับพังนะครับ ปีนี้ต้องใช้ตัวนี้ซ่อมน้ำบาดาลแล้วนะครับผม ครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเนาะ ที่ต้องตัดออกนะครับตัดสาสางก็คือ ที่นรงใต้นะครับ บ่ฮู้สาเหตุเกิดจากอีหยังครับใต้ ก็ต้องตัดไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดถ่านนะครับผม ไผ่สร้างบนก็ปลูกที่หลังครับปลูกที่หลังก็พอได้นอ 2-3 นอปีนี้มอต้องมาสาง ม้วนน้อยๆนี่ออกครับเอาไปใส่ประโยชน์อย่างอื่นเก็บม้วนใหญ่ไว้ นี่คือต้นกระพี้เขาควายนี่เห็นบ่ จำบ่ผิดนะครับ อันนี้อยู่ริมนอกครับริมนอกอันนี้ต้นแดง ไปอยู่ไปเบิ่งริมในอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะ นี่ต้นกันเกล้า เบิ่งริมในอีกส่วนหนึ่งที่ปลูกติดกันเลยนะครับแต่มันอยู่ในริมในฝั่งที่แดดส่องถึง อันนี้กระพี้ครับที่เขาควาย ยางนาติดกันเลยครับนี่ แต่กับบ่ใหญ่นะครับแต่พอบ่ตายแต่ว่าก็ พอดูได้นะครับเป็นบางหม่องกับบ่ได้งามส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวตัดไผ่ออกแน่ยังแน่เพราะว่ามีสิทธิ์ขึ้นนะครับ ถ้ามันขึ้นแท่งทะลุยอด คือไผ่ใดนี่ เพราะว่ามีโอกาสใหญ่นะครับเพราะรับแสงได้ข้างๆนี่ นี่คือตรงริมนะครับริมที่ผมบ่ได้ปลูกชิดแดนเพราะว่า ปลูกต้นไม้ห่างจากริมมาประมาณ2 เมตรนะครับริมจากฝั่งนะเป็นขอบเขตของพี่น้อง บ้านไกลเลื่อนเคียงหน้าไกลเคียงกันนะครับ พี่นรงค์ตัวนี้ก็ต้องมาสางกิ่งนะครับสางกิ่งออกเพื่อไปเฮ็ดถ่าน เกิดเองนะครับที่นรงค์แต่ว่าต้นแดงนี่ตั้งใจปลูกเลยครับแต่ก็ที่นรงค์ใหญ่ไวกว่า บอกเป็นหยังครับปี2 ปีมันก็ได้เฮ็ดถ่านแล้ว ปีนี้ปีที่4อีก2 ปีขนาดต้นนี้ต้องได้เฮ็ดเป็นไม้ใส่ซอยนะครับผม เพื่อไม้ใส่ซอยเราบ่ต้องย่านนะครับว่ามันสิงำกันจะได้ เฮามีเลื่อยครับตัดอย่างเดียวครับปลูกแล้วก็ต้องตัดได้ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ4 ปีคือกัน นี่ ต้นชาตินะครับต้นซาด ก็แล้วก็ต้น กระบาก ดูติดกอไผ่นะครับ <coughs> ก็บ่ใหญ่บ่โตปานใดก็ยังมีชีวิตอยู่ ถือว่าโอเคครับสู้ชีวิตแห้งนะครับ สู้ชีวิตหลายแห้ง ไผ่นี่ก็ต้องสางออกหลายกอ ครับที่เห็นผมสางค่าไว้นี่ที่มันแห้งใต้นี่คือผมตัดลงนะครับ แต่ว่าเอาลงบ่ได้ ปล่อยใบมันลงมาเองแล้วก็ปล่อยมันผุเองนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ตัดได้นี่ คือขนาดนี้ขนาดตัดได้ตัดไปเฮ็ดถ่านนะครับผม เฮ็ดถ่าน นี่ที่ตัดไว้วังแล้งวังเมษาปีที่แล้วนะครับ แต่บ่ได้ไปขนไปบ่หมดนะครับ ก็ปล่อยมันผุเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นอยู่นี่แหละครับผม บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ แต่เราปลูกป่าแล้วปลูกไผ่แล้วบ่ต้องคิดหยังหลายครับผม นี่ต้นแดงพอได้นะครับ มะฮอกกานีนี่ แถวนี้ต้นไม้ใหญ่อยู่ครับเพราะอยู่เกือบริมนะครับเกือบริม แต่ข้างในนี่ผมรู้สึกว่าใหญ่แน่หน่อยแน่ตามภาษานะครับเนาะ ตามภาษาบ่บันทึกห่ม มันก็เอ็นเอียงไปตามแดดนะครับส่งแสงแดดไปรับแสงแดดข้างนอก มะขามโมง นี่ต้นแดงครับ ก็บ่ใหญ่ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับปล่อยมีชีวิตอยู่นี่แหละเมื่อหมอกำจัดไผ่ออกไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองนะครับเนาะ มันยังชีวิตอยู่คือว่าอะไรบอกง่ายๆคือ มันยังเดินอยู่นะครับหากยังเดินยังมี การเจริญเติบโตได้ มะฮอกกานี สุดยอดครับทน แดงแดงต้นนี้ก็4 ปีที่แล้วนะครับแต่บ่ใหญ่ อันนี้ต้น เคียมขนองครับผม ปลูกไว้ลึกโพด ต้องใช้สิได้ขุดล้อมออกนี้แล้วเคียมขนอง เป็นป่าก็เป็นอยู่ติดกับโพนเก่านะครับโพนเก่า โพนนี้คือโพนต้นทานนะครับแต่ต้นทานมันผุมันตายแล้วนะครับเหลือแต่ต้นน้อยๆอยู่ต้นหนึ่งนะครับอยู่กลาง เป็นโพนเก่าบ่ได้เอาออกนะครับผม ทางริมฝั่งนั่นก็เป็นสวนของอีกผู้หนึงนะครับปลูกไผ่ปลูกทุเรียนนะครับฝั่งนั้น ใช่ก็เพิ่นก็ปลูกหางแดนอยู่นะครับ แต่มีต้นใหม่อันนึงก็คือว่าเป็นหยังครับบักสมม่วง ชะม่วงนะครับเก็บลูก ไปเพาะกานะครับนี่เก็บลูกเก็บเม็ดไปเพาะกาพันธุ์ ได้สบายๆเลยครับนี่เห็นบ่ นี่หรือมาถอนเอาก็ได้ครับถอนเอา นี่คือเม็ดชะม่วง ขายได้หลายบาทนะครับต้นหนึ่งก็10 บาทหมดแล้ว มาถอนเอาไปปลูกไปชำไว้นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่ ต้นไม้บ่ใหญ่นะครับไม้น้อย ว่าไผ่คุ้มแห้งนะครับ ถือว่าไผ่ปลูกแล้วติดดี ก็พอได้ขายได้เก็บกินนะครับบ่ถึงกับขั้นหรูหราอีหยังนะครับผม ครับคลิปนี้ ก็พาพี่น้องเมืองสวนไผ่แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ว่าผมบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าบ่มีเวลาเลยถ่ายทำคลิปปานใด หาเวลาส่วนหนึ่งนะครับ ถ่ายทำคลิปแหน่ยังแหน่ ไผ่ม้วนนี่ที่ตัดไว้นี่ครับต้องดึงลงนะครับ บ่ซั้นก็ตัด ดึงลงบ่ได้ก็ต้องค้างไว้นี่แหละครับค้างมันตายเองมันมันเน่าเองมันผุเองมันนะครับบ่ต้องเป็นห่วงหยังมันหลาย แบบนี้ครับ ไปเฮ็ดประโยชน์ได้นะครับพวกนี้ลำแก่แล้วไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนได้แล้วก็เฮ็ด คันมีความคิดดีๆเฮ็ดเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับผมหลายๆอย่างเฮ็ดได้นะครับไม้ไผ่กิมซุงบ่แม่นน่าเกลียดนะครับผม ลำตรงงามคือกันเป็นบางลำนะครับเนาะ เพราะว่ามันปลูกที่ครับปลูกที่มันก็เป็นลำตรงแต่ว่ามันต้องตัดสางต้นน้อยออกหลายๆ อ้อนี่ลืมไผ่ชนิดหนึ่งเป็นไผ่บงขม นี่ครับไผ่บงขม ลำตรงคือกันครับ หนอดกแต่ ปีนี้ตัดหนอไปขายนะครับบ่ได้จงไว้หลาย ครับก็เป็นแนวคิดที่หนึ่งว่าเราปลูกไผ่ พร้อมกัน กับต้นไม้ป่า มันก็เป็นแนวนี้แหละครับผมหน่อยแน่ใหญ่แน่ แต่ว่าในเจตนาที่ใน สดีเพิ่นบอกนะครับอันนี้ต้นหยังเนาะนี่เนาะ เพิ่นว่าให้ปลูกป่าไม้ไว้จัก2 ปีก่อนนะครับจะคอยปลูก ไผ่ที่หลังแต่ผมดันไปปลูกพร้อมกันเลยนะครับพร้อมกัน แต่ก็พอเบิ่งอยู่ครับพอเบิ่งปลูกเลยก็ได้กินพร้อมนะครับ ครับเป็นการ ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดนะครับ สวนไผ่4 ปีครับต้นไม้4 ปีนะครับมันเป็นแบบใด ก็มาคิดเอานะครับคิดเอาเจ้าของว่า สิปลูกไผ่ก่อน หรือว่าสิปลูกต้นไม้ก่อน แต่ในใจผมว่าคันเฮ็ดคิดย้อนหลังไปได้4 ปีที่แล้วนะครับผมสิปลูกต้นไม้ไว้ก่อนแล้วก็ปลูกไผ่ แต่ตอนนั้น ก็เลยว่าปลูกไผ่พร้อมพอได้กินหน่อไปนำบ่คิดว่าไผ่มันสิใหญ่แฮงปานนี้นะครับก็เป็นป่าครับ ขอบคุณมิตรสหายสายเขียวที่ติดตามรับชมช่องคนกับป่าวสันดาวเทียมนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับผม